คุณผู้ชมคะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่องราวของน้องฟ้าใสเด็กเก็บขยะที่พัทยานะคะ ที่ตอนนี้ทางด้านของ สไปร์ท SPD ได้รับน้องฟ้าใสมาดูแลนะคะ และให้คุณแม่เนี่ยมาทำงานที่สตูดิโอ โดยคุณผู้ชมคะทางด้านของสไปร์ทเองเนี่ยยังได้พาน้องฟ้าใสย้ายมาเรียนที่กรุงเทพด้วยคุณผู้ชม ซึ่งนะคะภายหลังจากที่ สไปร์ท SPD นะคะรับน้องฟ้าใสและคุณแม่ค่ะมาอยู่ที่กรุงเทพชีวิตของน้องนะคะก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างล่าสุดนี้ค่ะบอกเลยว่าน้องเนี่ยก็คือสวยเอามากๆจริงๆ เมื่อทางด้าน ไอ จี ส่วนตัวนะคะของน้องฟ้าใสได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพนะคะที่น้องแต่งองค์ทรงเครื่องคุณผู้ชมคะแต่งตัวสวยนะคะในงานโรงเรียนคุณผู้ชม ซึ่งก็คือรูปภาพที่เราขึ้นกันมานี่แหละคุณผู้ชมคะบอกเลยนะคะว่าน้องเนี่ยมีรอยยิ้มที่สดใสแล้วก็แต่งตัวแล้วเนี่ยคือสวยงามเอามากๆคุณผู้ชมคะโดยน้องฟ้าใสนะคะเขียนข้อความร่ายยาวเอาไว้ด้วยเหมือนกันบอกนะคะว่าหนูเนี่ยไม่คิดมาก่อนเลยค่ะว่าจะได้มีโอกาสแต่งตัวสวยๆแบบนี้ วันนี้หนูได้เป็นตัวแทนของห้องนะคะแต่งเป็นนางเงือกในวันสุนทรภู่ของโรงเรียนด้วยค่ะดีใจมากๆเลยค่ะหนูขอขอบคุณคุณแม่นะคะพี่เอิงและพี่ๆทีมงานทุกคนที่ช่วยหนูทำชุดแต่งหน้านะคะทำผมให้หนูนะคะแล้วขอขอบคุณนะคะคุณครูและเพื่อนๆที่เลือกหนูด้วยนะคะหนูดีใจและขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ก็คือข้อความนะคะที่น้องฟ้าใสเนี่ยพูดความในใจนะคะว่าตัวน้องเองเนี่ยคือดีใจมากนะคะที่มีโอกาสได้แต่งตัวสวยๆแบบนี้คุณผู้ชมโดยทางด้านของ สไปร์ท SPD นะคะก็ได้มีการรีโพสต์ดังกล่าวนะคะของน้องฟ้าใสเนี่ยขึ้นมาที่ ไอ จี Story พร้อมกับนะคะเขียนข้อความถึงน้องฟ้าใสสั้นๆด้วยเหมือนกันบอกนะคะว่าน่ารักเชียววันนี้คุณผู้ชมโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะคะที่ชาวเน็ตเห็นแล้วต่างก็ใจฟูกันเอามากๆเลยแหละคุณผู้ชมก็ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะแฟนคลับที่ติดตามทั้งตัวสไปร์ทและน้องฟ้าใสนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปดูที่คอมเมนต์นะคะจากชาวเน็ตจากแฟนๆกันบ้างโดยบางคนเองนะคะก็บอกค่ะว่าสวยมากเลยค่ะสดใสจังเลยคนเก่งนะคะยิ้มเยอะๆนะใบหน้าเธอเหมาะกับรอยยิ้มสุดๆเลยน้องฟ้าใสสวยมากเลยนะคะพอแต่งหน้าสวยสุดๆเลยนะคะดูสดใสมากน้องฟ้าใสน่ารักมากนะคะน้องฟ้าสวยมากๆเลยค่ะหนูลงแบบนี้เยอะๆนะคะน่ารักมากบางก็บอกอีกนะคะว่าสวยมากๆเลยค่ะน้องอารมณ์ดีสดใสขึ้นทุกวันมากอาสดใสแบบนี้ตลอดไปนะคนเก่งลงคลิปบ่อยๆนะชอบดูมากค่ะน้องฟ้าใสสวยมากๆเลยค่ะสวยมากๆนะคะน่ารักสุดๆน่ารักสวยมากนะคะออร่ามากฟ้าใสน่ารักมากๆเลยค่ะพี่ฟ้าใสยิ้มเยอะๆนะคนสวยนะคะสวยมากน่ารักคุณผู้ชมเรียกได้ว่าคอมเมนต์นะคะซะส่วนมากจากชาวเน็ตนะคะเมื่อเห็นลุคล่าสุดของน้องฟ้าใสก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะถึงความสวยของน้องฟ้าใสกันอย่างมากมายเลยแหละค่ะคุณผู้ชมก็นะคะบอกเลยว่าลุคล่าสุดน้องฟ้าใสเนี่ยคือสวยจริงๆแล้วก็น่ารักเอามากๆยิ่งเห็นรอยยิ้มของน้องคุณผู้ชมค่ะคือโลกสดใสจริงๆอ่ะก็เอาเป็นว่าแหละหลังจากนี้ทางด้านของพี่สไปร์นะคะจะมีโมเมนต์อะไรกับน้องฟ้าใส ออกมาให้ชาวเน็ตนะคะ แฟนคลับที่ติดตามได้เห็นหลังจากนี้ อันนี้เราก็ต้องรอดูกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ